เมื่อทางรถไฟไม่มีสะพานข้ามแม่น้ำจะทำยังไง
นี่พิทูเนียเธอดูได้แล้ว
รถไฟก็ข้ามแม่น้ำไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูสอนสร้างกันนะครับ
เขาจะต้องเบื่ออย่าง แล้วหนีออกจากบ้านไปตามทางของเขา
ถ้ารถไฟ
โอเคตอนนี้ฉันเป็นตำรวจจราจรแล้วนายเป็นคนขับรถ
วิ่งมาแล้ว กำลังมา ถ้าลงน้ำ
ข้างหนึ่งมาแล้ว
ก็ มีเหตุบอกให้ <laughs> ถ้ามีสะพานก็รถไฟจะสามารถข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้
ไปเรื่อยๆรถมาแล้ว ใช่นายคิดว่าน้องตัวเล็กๆจะมีตาแบบไหนล่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องมีสะพาน วันนี้ผมได้ TNTS นะครับ
และต่อไปนี้
ก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนสร้างสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ
ผมคือแอนดริวตัวชะมดและผมมีปัญหาหนักอก
ซึ่ง ก็ยากอยู่นะครับ
หนักอกหนักอก
เนี่ย
มีปัญหาอะไรเหรอพี่ชาย
กว่าจะข้ามฝั่งไปถึงฝั่งนู้นนะครับ
โอ้ น้องสาวพี่มีถุงมือไม่พอนะ
ไปถึงฝั่งนู้นเหมือนกันเลย <laughs> ก็ฟังอีกฝั่งนั่นแหละนะครับ
ละข้างเลยล่ะ
ก็ของที่ต้องเตรียมก็คือ
แต่ว่าน้องจ๋ามันไม่พอ
ขั้นบันไดอิฐนะครับ
ที่จะทำให้จมูกอุ่นได้ไง
ขั้นบันไดก็เหมือนกัน ส่วนนี้บล็อก
ใจ
อิฐนะครับ บล็อกเหล็ก แล้วก็ซิลิกา เฮ้ยที่ซิลิกาเนี่ยน่าจะใช้ได้นะ
เสียงต่อไปนี้ จะเป็นเวลาของสนามเด็กเล่นของมิสเตอร์บันนี่
เอาไว้ต่อรถไฟเนาะ ไม่รู้คลิปนี้จะใช้ได้เปล่ามาดูกันนะ
เฮ้ยระวังหน่อยสิ
โอเค ไม่ต้องพูดมากละอ่ะวางบล็อกไป
อาจจะมีคนบาดเจ็บได้อย่างฉันเนี่ย
อันนี้จะเป็น อ้าว อันนี้จะเป็น
It's a great day for playing all around, around in my funny playground.
อะไรวะเขาเรียกว่าจำอะไรไม่ได้นะครับ ก็วางไป นะ
You like, couldn't you like
เดี๋ยว ค่อยหาดูแล้วกันเนาะ
playing in my playground?
เขาเรียกว่าอะไรนะ นึกออกไหม <laughs> จำไม่ได้แล้วนะ
คุณหนูครับดูเหมือนมิสเตอร์บันนี่ติดอยู่ในเสื้อกันหนาวซะแล้ว
ช่างมันเถอะนะ ครับ
Super Service Super Service
<laughs> ผมเรียกไม่ออกนะ
ผมอยู่นี่คุณ Super Service ไหน ผมอยู่นี่ นี่นั่นไหน ฉันได้ยินเสียงที่นี่แต่ตัวคุณอยู่ไหนคะ
เดี๋ยวผมค่อยไปหาแล้วกันเนาะ
หลังเธอ
เขาเรียกว่าสะพานเชื่อมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
ชี้สิ อยู่นั่นไง
คิดไม่ออกต้องขออภัยด้วย
อยู่นี่เองเธอกลับไปนั่งที่เดิมได้แล้ว
นะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วเนาะ <laughs> จากนั้นฝั่งนู้นครับต้องทำนะ
ฉันรู้แล้วปัญหาคืออะไร
วาง
คุณใหญ่เกินไปแล้วหูของคนพูดล่ะ
กว้าง 5ก็พอแล้วล่ะนะ
หูฉันก็อาจใหญ่เกินไปแต่อย่างน้อยฉันไม่ได้เคยติดอยู่ในเสื้องั้นขอตัวไปเอาหัวออกก่อนเชิญพบกับรายการอื่นที่สนุกกว่านี้ ต่อไปนี้เป็นรายการ Mix Hits ผมคือสโตผู้น่า และฉันมิ้น นี่เธอเป็นสุนัขเธอห้ามพูดอะไรทั้งสิ้น เธอต้องเห่า ได้ แล้วตอนนี้เรากำลังมองหา
จากนั้นก็ วางการเชื่อมต่อนะ
ฉันพูดว่าเรากำลังมองหา
มันก็เรียกว่าโครงสร้างนะครับ
โอเคมิ้นไปเอามา เธอแหละ เธอเป็นสุนัขไปเอามา
ผมต้องใช้ตัวช่วยคือเครื่องมือแก้ไขภูมิประเทศนะ
ฉันไปเอาให้ก็ได้
อันนี้จะเข้ามาตัวช่วยนะครับ
ไข่คนสุดท้ายเป็นไข่เน่า
เราก็วางไป ยาวไปเรื่อยๆครับผม
โอเคเด็กๆไฟฟ้ากลับมาแล้วล่ะจ้า
ห
ฉันว่าเนี่ยนะพี่ทุเนียจะต้องกลับไปดูทีวีต่ออีกแล้ว
ากมีเวลาว่างผมก็จะทำคลิป
ทีวีสามารถเป็นการศึกษาและก็ให้ความบันเทิงได้แต่เธอจำเป็นต้องออกมาเล่นข้างนอกบ้างนะจ๊ะ
เยอะๆเนาะ จากนั้นก็วางรางไฟไป
หนูรู้แล้วล่ะค่ะคุณยายอีกอย่างตอนนี้หนูคิดว่ามันมีอะไรทำสนุกกว่านั่งดูทีวีหนูอยากเล่นทีวีด้วย
วางบล็อกเหล็กนะครับ
ดูฉันสิฉันเป็นบีแบ๊กเจ้าตัวไดโนเสาร์อะไรมี
จากนั้นก็เอา ตอนนี้ เอาก็คัดเลือกนะครับ หรือเรียกว่า Copy นะครับ ก็วางไป อุ้ย ที่จริงกองอีกก็ได้นะครับ ก็เข้าบล็อกต่อเนาะ แล้วก็เลือก โอเค เอา โอ้ย มันยากเกินเนาะ วางไป
เตรียมตัวพบกับบูม
โอเค
บูมแมลงคืออะไร บูมแมลง
ถ้าไม่มีเสาสะพาน
สถานีใหม่ที่ให้คุณ และครอบครัวใช้เวลาด้วยกัน
นะครับ ทำไงนะ
บูมแมลง
ก็มาสร้างกัน
สถานีทีวีดาวเทียมการ์ตูนนานาชาติช่องแรกที่ให้คุณชมฟรี
มาสอนสร้างมาสร้างกันนะฮะ เสาสะพานนะครับ มันเรียกว่าตอหม้อนะครับ ตอหม้อสะพานนะฮะ
บูมแมลงคือแหล่งรวมการ์ตูนสุดสนุกจากทั่วโลก
หา
เพราะบูมแมลงคือความสนุก
อะไรนะ
เปิดช่องบูมแมลง เปิดช่องบูมนะครับ
เนี่ย เครื่องวัดระยะ ก็วางนี้นะครับ <laughs> นั่นแหละ วาง ยาว57นะครับ จากนั้นก็นับตรงกลางนะ เดี๋ยวขอเลือกก่อนนะว่าตรงกลาง อ๋อ ตรงกลางอยู่นี่ อันนี้เป็นเงานะ ตอนนี้ผมปรับเวลาเป็น 12 นะครับ เวลาในแมป
นายต้องรีบมาที่นี่เลยนะแองเจโลเครื่องเล่นหางมังกรใหม่มันสุดยอด รับรองได้นายต้องอึ้งแน่ๆ ฉันชอบอึ้งอยู่แล้ว โลล่าเธอกับฉันกำลังไปแล้วฮะไม่มีใครไปส่งเรานะ ตอนนี้นะยังไม่มีหรอก จำคำฉันเอาไว้นะ จะไม่มีอะไรมาหยุดเชอร์วูดกับฉันไม่ให้เล่นเจ้าหางมังกรแน่
เดี๋ยวขอคำนวณก่อนว่าจะถึงเปล่าเนาะ14 15
ไม่ ฉันจะไม่พานายกับเพื่อนไป Adventure Park แลนด์
ทำตอม่อ3 เสาเลยนะฮะ
ด้วย ฉันยุ่งที่ไม่ได้ทำอะไร พวกนายไปให้พ้นเถอะนะ กลยุทธ์ที่หนึ่งโบกรถไฟ ฮะ มันเหมือนเบอร์มือถือฉันเลย นี่นายเป็นใคร และเอามือถือฉันไปได้ยังไงกัน ครับคือผมโทรมาจาก Adventure Land World Park เราเจอโทรศัพท์คุณที่นี่ครับ ยังไงช่วยมารับคืนไปด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมพาน้องชายกับเพื่อนซู
จากนั้นก็เหมือนกันครับ
ปีเตอร์ เร็วเข้า ของหายมันต้องอยู่แถวนี้แน่เลย
ขนาด3 คูณ 3นะครับ ก็สูง
ว้าว มากันไวนี่
อะไรก็ได้ครับ แล้วแต่นะฮะ
เจอกันอีกฟากนึงนะ
เฮ้ย มันเข้ากันหรือเปล่าวะ
ฮะ
เดี๋ยวขอเอา วัดระยะออกก่อนเนาะ
นี่ผมใช้เครื่องบินด้วย
ถ้ามีเวลาว่างผมจะทำคลิปประมาณสัก
ฉันไม่ได้มาไกลขนาดนี้เพื่อเชื่อฟังในแก้มก้นแน่นคนนี้แน่ๆเลย
วันละ 2-3 คลิปนะ
ไปไหนมาไม่เล่นหรือเปล่า
บางวัน
ก็ไม่เชิงอ่ะเชอร์วูดเล่นไม่ได้
อาจจะทำคลิปเดียวนะ
นอกจากวันนี้เขาจะสูง นิ้วนึง
<laughs> คือเวลาไม่มีเวลาว่าง
ไม่เป็นไปไม่ได้เลย
ผมต้องขอ อภัยด้วยนะครับ
หรือว่าไม่แน่นะ กลยุทธ์ที่สอง
จากนั้น
โตให้เร็ว
เอ๊ะ
แล้วเธอเชื่อไหมล่ะโทรศัพท์อยู่ที่ฉันมาตลอดเลย
อ๋อตรงนี้จะทำไหมเนี่ย
ฉันนี่เพี้ยนจริง
น่าจะพออยู่แล้วนะ
เออ เฮ้ยฉันไม่ค่อยแน่ใจเรื่องนี้นะเองเจโลอยากจะบ้าก็ต้องกล้าไว้เชอ
ต่อเติมไม่ว่า ขอคิดแป๊บหนึ่งนะ
รวมถึงเรื่องสูงด้วย รู้ไหมว่าฉันน่ะเล่นกล้ามทุกคืนเลยนะ เยี่ยม แล้วนี่นายเอาอะไรต้องมาผูกติดเท้าไว้ล่ะเนี่ย เปล่านี่ จะว่าไปแล้วนะขอช่วยปีเตอร์ก่อนแล้วเจอกับแอนเจลตี้
ไม่ต้องแล้วล่ะ แค่เนี้ยมันก็สวยแล้วล่ะ นะ
ไปนะเฮนเดอร์ เฮ้ย
โอเคครับ ก็โห
โอ้ยพอเถอะน่าแองเจโล ลืมมันซะบ้างมีของเล่นเยอะเลย
คลิปนี้ก็ง่ายมากนะครับสำหรับการสร้างสะพานนะฮะ
วันนี้ไม่มีทางอดแน่ๆพวก กลยุทธ์ที่3เปลี่ยนความสนใจ
มันก็จะได้เป็นแบบนี้แหละนะครับ สร้างแบบสไตล์ไหนได้ครับ แต่ขอไม่ทำแบบกากๆนะครับ
ฉันจะไปหานายบนนั้นอีก5 นาทีนะ
โอเคครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้
โอเคก็ได้ ทีนี้ฉันจะต้องเข้าไปข้างใน
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ